สวัสดีครับมาพบกันนะครับงวดของวันที่ สิบหก สิงหานะครับผมเป็นวันเสาร์นะครับกับองค์แม่จิมินะครับ สิบหก สิงหานี้จะเกิดอะไรขึ้นจะได้เลขอะไรนะครับผมก็ไปดูงวดที่แล้วเนาะโคตรเสียดายบอกเลยว่าโคตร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 เสียดายมากนะครับเพราะว่าเรามาถูกทางแล้วจริงๆที่ทำมาหลายๆงวดมาถูกทางแล้วนะครับผม อ่อปีที่ออก ศูนย์สี่หนึ่งสี่หก ใช่ไหมครับปีนี้ก็ออกเนี่ยครับตามที่บอกเลยนะครับก็ออกมาเป็นตัวที่ แปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสอง นะครับ แปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสอง มีแต่ห้านั้นเลยนะครับ ห้าศูนย์ นะครับออก ห้าสอง ห้าศูนย์ งวดที่แล้วถ้าจำได้นะครับออกอะไร <laughs> ใครจำได้บ้างงวดที่แล้วออกอะไรงวดที่แล้วนะเราบอกว่าเขาออกสองสี่สองหกแล้วผมก็บอกว่าสองสี่สองหกเดี๋ยวดูสิเดี๋ยวสองห้ามันต้องมา ใช่ป่ะ อืม แล้วก็ลืมอีกแล้วเออไม่ได้ลืมหรอกผมก็รู้สึกว่า สองห้ามันออกไปแล้วอะใช่ป่ะมันออกไปแล้วมันจะออกอีกเหรอใช่ป่ะประมาณนี้ถ้าดูสถิติของไอ้นี่ไงเนี่ยห้าสอง มันออกห้าสองมันออกเก้าสองมันออกสี่หกมันออกสองสี่มันออกสองหกเราก็เห็นห้าสองอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ เราก็คิดว่า มันจะใกล้กันขนาดนี้เนาะเพราะนั้นไม่มีแล้วเนาะกฎเกณฑ์ที่ว่าออกแล้วไม่ออกอีกนะครับปีนี้ออกแล้วออกอีกออกวนๆนะครับจำคำไว้เลยออกวนๆนะครับเราก็ให้สองหกแปดเนาะสองหกแปดเพราะว่าเราคิดว่ายังไงในเดือนนี้เลขมงคลตรงนี้ต้องออกแน่นอนนะครับต้องออกแน่นอนแล้วผมก็พูดว่ามันไม่ได้ออกรูปแบบปกติแต่มันแอบมาออกอืมนะถ้าจำได้นะผมเนี่ยมันแอบมาออกมันก็ออกจริงๆเห็นไหมมันแอบมาออกก็คือมันตัดมันไม่ออก สองแปด สองเจ็ดแปดตรงๆนะครับเอ่อสองแปดเดือนเจ็ดใช่ไหมมันไม่ออกสองแปดเดือนเจ็ดมันออกกระจายกระจายตัวกันแต่มันมานะครับเพราะฉะนั้นมันก็ออกสองแปดแล้วเปลี่ยนห้าเปลี่ยนเจ็ดเป็นห้า โอ้ เนาะถ้ามันกลับด้านนะมันเอาสักห้าสองแปดนั่น จ้ะ มันก็ถูกกันแล้วนะโคตรเสียดายจริงโคตรเสียดายจริงแล้วดูงวดนี้ห้าสองห้าศูนย์ไม่เว้น <laughs> ไม่พูดเนาะมันจะได้ไม่มาเออ ไม่พูดเนาะมันจะได้ไม่มาอ่านะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพูดแล้วหลุดไปแล้วมาอีกโอ้โหนะครับเพราะฉะนั้นโคตรเสียดายเลยนะครับงวดที่แล้วหลายๆคนตามก็บอกโอ้ เสียดายเวลาตัดก็แบบตัดผิดนะตัดไม่ตัดไม่ผิดอ่ะเพราะมันมันเอาเลขเดิมมาออกอะไรเงี้ยนะครับในตัวนวางอ่ะเขาออกแปดห้าสองในตัวนวางคุณดูสิเนี่ย ไอ้ในดาวจรเนี่ยชัดๆเลยสามเหลี่ยมตีโกน เนี่ยตีเนี่ยตีโกนก็เขียนอยู่ <laughs> ก็เขียนอยู่ว่าเนี่ยเนี่ยสองตัวเนี้ยแล้วเอาตรงเนี้ยมาตัวใดตัวหนึ่งเนาะ มาลีก็อุตส่าห์สองเก้าแปดโอ้โห เก้าเปลี่ยนเป็นห้า ใครจะไปรู้ว่ามาลีก็ อ่ะใครดูคลิปมาลีบ้างมาลีก็พูด ก็มีหลักเกณฑ์เนาะอืมหรือจะเรียกมาลีมาใบ้งวดต่อไปนะครับ เนี่ย ผมว่าเขียนเป็นตีโกนอย่างเงี้ยใช่ป่ะให้เลือกเอาแต่มันเยอะไงแต่มันก็มาจริงสองแปดอ่ะถ้าดูไอ้ดูตีโกนของดาวจรอย่างนี้ถ้าไปดูตีโกนไปดูดาวนวางนวางกันนี้เลย อยู่นี่เลย <laughs> เนี่ย แปดห้าสองห้าศูนย์มาจากสี่ตัวนี้เลย โอ้โห มันไม่หนีเลยนะมันไม่หนีจากที่คิดเลยนะอืมนะครับเพราะนั้นก็ถือว่าเรามาถูกทางด้วยหลักเกณฑ์ที่เราใช้กันนะครับดีปีนี้มามาดูเดือนนี้กันเลยไม่พูดน้ำทำเพลงนะครับผมเดือนนี้นะครับวันที่สิบหกสิงหานะครับผมผมว่าก็ยังอยู่ในนี้อยู่ เพราะว่ามันต้องอยู่ในนี้นะครับมันอยู่ในนี้นะครับ อ่านี่คือสถิติของปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วออกนี่ไงแปดหกเจ็ดสองแปดก็เลขชุดเดิมนะครับสองเจ็ดแปด สองเจ็ดแปด สองเจ็ดเดือนสองแปดเดือนเจ็ดอ่ะสองแปดเดือนเจ็ดก็ เนี่ยสองหกเจ็ดสองแปดเห็นไหมมันออกอย่างเงี้ยแล้วมันอยู่ไหนมันก็อยู่สองเจ็ดอ่ามีแต่สองกับเจ็ดนะระหว่างระหว่างอ่ะไม่เห็นอะไรเห็นแค่สองนะครับ วันที่สิบหกสิงหาปีนี้วันเสาร์สองเจ็ด สี่หนึ่งสามนะครับก็เป็นไปได้ที่จะออกสองเจ็ดนะครับเป็นไปได้ที่จะออกสองเจ็ดเพราะว่า มันต้องวนๆอยู่คราวที่แล้วออกแปดสองมาแล้ว ยังต้องกระหน่ำด้วยเดือนเจ็ดนะครับยังต้องกระหน่ำด้วยเดือนเจ็ดแล้วเดี๋ยวเจ็ดสิงเจ็ดเนี่ยเขาจะย้ายเดือนสิงหานี้ นะครับวันที่ยี่สิบสามผมไม่รู้ว่า เจ็ดมันจะย้ายลง ย้ายจากตรงนี้ย้ายกลับลงมาข้างล่างนะครับย้ายจากข้างบนนะครับอยู่ราศีมีนเขาจะย้ายกลับลงมาข้างล่างเนี่ยเสาก็จะย้ายเพราะนั้น เวลาเขาดูดาวใช่ป่ะเขาก็ดูดาวว่าดาวมันย้ายถ้ามันไม่ออกงวดนี้มันก็ออกงวดหน้าเพราะนั้นผมก็เอามันมางวดนี้ก่อนละกันก็คือตัวเจ็ดตัวนี้นะครับตัวเจ็ดตัวนี้นะครับอ่ะ นะผมก็ว่าอ๋อขอเปลี่ยนเป็นสีนี้หน่อย สีมงคลนิดนึงจะได้ไฟเขียวผ่านตลอดอ่ะเนาะก็เป็นสีเขียว นะสีเขียวจะได้ผ่านตลอดนะครับผมว่าเจ็ดน่าสนใจและเจ็ดต้องอยู่ข้างหลังนะครับไม่รู้ว่ารู้สึกว่ามันต้องอยู่ข้างหลังแล้วถ้าเราดูดาวจรสองก็โยกหาเจ็ด นะครับถ้าดูดาวจรสองก็โยกหาเจ็ดคราวที่แล้วเป็นตีโกนนะงวดที่แล้วหนึ่งสิงหาเป็นตีโกนสองอยู่กับเจ็ดอยู่กับหนึ่งอยู่ศูนย์อยู่สี่อยู่กับสามนะครับเพราะนั้นก็ ผมก็เลยให้เนี่ยสองแปดเจ็ด แปดเจ็ด สองเจ็ด หนึ่งศูนย์แล้วก็สองหนึ่งศูนย์คือชุดมงคลทั้งนั้นน่ะนะ อันนี้ก็รู้ใช่ไหมครับว่าสองแปดเจ็ดมาจากไหนหนึ่งศูนย์ก็คือเลขราชการนะครับสองหนึ่งกับหนึ่งสองนี่ผมเพิ่งคิดไปกี้นี้เนาะว่ามันมีวันหยุดวันนี้ด้วยคือวันวันแม่แห่งชาติ เลขนี้ก็มาแรงสองหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับนี่จะลองไปดู คราวที่แล้วเราทำจิมมี่โมเดลได้ผลนะถูกป้าใครที่ตามจิมมี่โมเดลของผมเมื่อคราวที่แล้วเนี่ย คือเราใช้สูตร ไอ้ ลูกศรนี่เดี๋ยวลองมันขึ้นมาหน่อย อ่าเราใช้สูตรลูกศรนี่ นะครับเพราะผมบอกว่ามันมีทั้งหมดสี่สูตรด้วยกันที่เราจับมารวมกันนะครับอ๋อเครื่องช้าเครื่องช้านะทำ เอ ไอ ทำอะไรทั้งวัน อ่ะนะคราวที่แล้วอาจใช้สูตรหนึ่งก็คือดึงมาสองตัวใช่ไหมดึงมาสองตัวงวดที่แล้วมันก็เลยดึงสามสองสี่สามหกหกมันดึงมาสองตัวไหมดึงมาสองตัวนะครับมันดึงสองกับสองอ่ามันดึงอะไรมาสองตัว มันดึงมาตัวเดียวนะครับดึงสองมาตัวเดียวดึงสองมาตัวเดียวก็คือดึงมาสองตัวนั่นแหละ <laughs> ก็คือดึงมาตัวเดียวยังไงต้องมีติดจากข้างบนมานะครับสูตรดึงมาสองตัวนะครับคราวที่แล้วก็ดึงมาสองตัวงวดนี้มันก็ดึงสองสองตัวมาเป็นตัวเดียวเอออนุโลมปะ <laughs> นะแล้วดูสูตรด้านนี้ด้านนี้บอกว่ามันเอาฝั่งนี้มาใช่ป่ะเพราะนั้นงวดที่แล้วมันก็เอาเจ็ดแปดสองหกเจ็ดมานะครับมันเอาเจ็ดแปดสองหกเจ็ดมามันเลยกลายเป็นแปดห้าสองนะเจ็ดแปดสองมันกลายเป็นแปดห้าสองนะครับมันก็เอาสองเอาแปดมาสองตัวเสร็จแล้วไอ้สูตรตัวนี้เราก็บอกว่าเอางวดของปีที่แล้วงวดของสิบหกสิงหาสองห้าสองหกเจ็ดมาเอามาสองตัวเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันเอาแปดหกเจ็ดมันก็เอาแปด กับสองมาเหมือนเดิมเพราะ อันนี้พันสูตรสองนี้เข้าละ แล้วก็สูตรอีกสูตรหนึ่งก็คือมาจากเลขปีมันมันก็เอามาจากตัวเดิมของเขานะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเรามาดูในงวดของสิบหกสิงหางวดสิบหกสิงหาที่ผ่านมาเนาะออกอะไรบ้างสี่สามหนึ่งสามเจ็ด สี่สามหนึ่งสามเจ็ด แล้วก็มาออกเป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์นะมีหนึ่งศูนย์นะมีสามเจ็ดนะคืองวดประจำประมาณสิงหาเนี่ยมันจะมีเลขวันสองวันนะคือวันที่ยี่สิบเจ็ด อ่ายี่สิบแปดเดือนเจ็ดกับวันที่สิบสองเดือนแปดนะครับเพราะฉะนั้นจะมีอยู่สองวันสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีหนึ่งมีสามมีเจ็ดมีหนึ่งมีเจ็ดมีหนึ่งศูนย์นะครับมีหนึ่งเจ็ดสามดูงวดต่อไปจะเป็นเจ็ดหก นะครับแปดสี่เจ็ดหกแปดเก้าแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดนะครับจะเห็นลายซ้ำก็มีเห็นมีเจ็ดมีหนึ่งอยู่นะครับผมแล้วก็มาดูปีต่อไปคือเจ็ดห้าศูนย์สองสาม ห้าแปดสามสี่สองก็มีเจ็ดมีแปดเนาะมีเจ็ดมีแปดอยู่มีห้าอยู่นะครับแล้วก็มาเป็นเจ็ดแปดสองทีนี้หลังๆเนี่ยมันเป็นเจ็ดแปดสองหกเจ็ดแปดหกเจ็ดสองแปดมันวนอยู่นี่คือเลขวน เพราะงั้นงวดนี้ถ้าจะเอามามันก็ต้อง เอาอะไรมาดีอ่ะ เอาสองแปดมาดีไหม สองแปดมันออกแปดสอง อย่าบอกว่าออกไม่ได้เนาะเอาอย่าพูดอย่าพูดอืม <laughs> อย่าพูดเดี๋ยวเลขหลุดออกอีก แปดหกเจ็ดสองแปดเนาะแปดหกเจ็ดสองแปดกับเจ็ดสองแปดหกเจ็ดลอกโคตรลอกอ่ะโคตรของโลกโคตรลอกอ่ะเนาะลอกกันมาลอกกันมาแล้วก็เปลี่ยน อันนี้มันก็ต้องลอกมา <laughs> มันก็ต้องลอกแปดหกเจ็ดสองแปดอาจจะเป็นสองแปดเจ็ด แปดเจ็ดอืมเนาะ <laughs> นะครับส่วนตรงนี้ดึงตรงนี้ขึ้นมามันก็ต้องเป็นดึงสี่เจ็ดแปดเก้าหนึ่งเอาเจ็ดแปดมาอีกอ่ะได้ไหมอันนี้น่าเข้าทฤษฎีเอาเจ็ดแปดมาเนาะส่วนไอ้ของหนึ่งกันยาหนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์หกเก้าสี่ อันนี้จะไม่เข้าไม่เข้าเขากับใครแต่ถ้าดึงศูนย์ขึ้นมาหนึ่งตัว อืม ดึงศูนย์ขึ้นมาหนึ่งตัว ดึงเก้ามาด้วยเหรอ ดึงศูนย์ก็จะไปซ้ำสูตรบนศูนย์เพราะฉะนั้นฝั่งนี้จะจะดูยากหน่อยแต่ถ้าดึงดึงศูนย์แล้วดึงหนึ่งข้างหน้าหนึ่งข้างหน้าอย่าไปใส่เนาะดึงศูนย์ ดึงหกดึงเก้าเอออันเนี้ยอันเนี้ยอาจจะไม่ตรงจะมีเนี่ยหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรเนี่ยจะวิ่งลงมาแปดห้าสองห้าศูนย์ก็ต้องเอามาสองตัวเอามาสองตัวก็ต้อง อือเอาแปดมาไหมเอาสองมาไหมอืมนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นสูตรแบบเนี้ย ผมเลยว่าเออ มันก็น่าจะออกประมาณเนี้ยนะครับสองแปดเจ็ดเพราะว่ามันยังเป็นเลขสำคัญแล้วตอนนี้อั้นเรียบร้อยแล้วอั้นตั้งแต่เมื่อวานซืนแล้วนะครับผมเข้าไปดูแล้วอั้นเรียบร้อยแล้วอั้นเหลือครึ่งเดียวนะครับสองแปดเจ็ดแปดเจ็ดสองเจ็ดนะครับแล้วก็หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์เนี่ยคือเลขราชการถูกไหมครับเลขราชการแล้วก็สองหนึ่งศูนย์ก็คือเอาหนึ่งสองเนี่ยวันที่สิบสองถ้าเป็นเลขวันที่สิบสองแล้วเอาหนึ่งศูนย์เป็นราชการใช่ไหมมันก็รวมกันเป็นสองหนึ่งศูนย์แล้วสองหนึ่งศูนย์อยู่ไหนมันก็อยู่สองศูนย์ สองอยู่กับศูนย์อยู่กับหนึ่งอ่าสองศูนย์เจ็ดอย่างเงี้ย อืม สองสี่จะออกไหม <laughs> ออกแล้ว ออกไปแล้วอืมเนาะออกไปแล้วนะเพราะนั้น <laughs> ผมยังให้ตรงนี้อยู่นะครับผมก็ยังให้ตรงนี้อยู่ว่า อืมถ้าชอบนะก็ชอบ ตัวเนี้ยเจ็ดอยู่หลักหลัง อยู่หลักหน่วยเจ็ดอยู่หลักหน่วยไปเลยนะครับติดติดไว้หน่อยก็ได้เนาะแต่ตัวนี้สวยแปดเจ็ดนะครับแปดเจ็ดสวยนะสองเจ็ดก็ใช้ได้ถ้าสองจะมาอีกเพราะว่าอะไรเพราะว่ามาดูตรงนี้ครับ มาดูตรงนี้ปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่า เอ่อ ห้าสองมาแล้ว ห้าสองมาแล้วสอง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 มาแล้วห้าครั้ง อือหือ จะมาอีกไหมเนี่ย สองมาเยอะนะเนี่ยเวลามันมามันก็มาลอกของเดิมตลอดนะครับแล้วถ้าห้าสองมาแล้วเก้าสองจะตามมาได้ไหม เออเว้ย แล้วสองสี่สองหกสองห้า สองเจ็ดเด้อืม แน่จริงสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดนานใช่ไหม กระโดดไปสองแปด <laughs> หัวจะปวดนะสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าเอาดิอืมสองเจ็ดมันก็มาละ สองเจ็ดมากับแปดเจ็ด แปดเจ็ดหกสามสามสองกูจะบ้าตายอืม <laughs> เนาะเห็นสองมาเยอะนะห้าสองมาแล้วเก้าสองตามมาได้ไหม เออ เออเออว่ะมันใช้เลขสูตรนี้เลยว่ะเดี๋ยวดูนะดูสิสามห้าสองหกสองศูนย์แปดห้าสองห้าศูนย์ <laughs> เฮ้ยกูเพิ่งเห็น แปดห้าสองสองศูนย์แปดห้าสองห้าศูนย์ ไอ้สามเก้าสองกับศูนย์หก มึงจะยังไงเดี๋ยวนะ แปดเก้าสองกับศูนย์หก แปดเก้าสองกับศูนย์หกแปดเก้าสองกับศูนย์หก เนาะเห็นเห็นไหมยังเห็นยังเห็นยังเห็นยังงวดที่ผ่านมานี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เออ นี่ใช่ไหม สามห้าสองสองศูนย์ นี่แล้วงวดนี้ถ้าเป็นเก้าสองเก้าสามเก้าสอง สามเก้าสองศูนย์หก ศูนย์หนึ่งเหรอ ศูนย์หนึ่งเหรอศูนย์ศูนย์หนึ่งได้ไหม เออศูนย์หนึ่งก็ได้นะอ้าวเอาศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งอืม เนาะ แล้วสามเก้าสองล่ะ แปด แปดเก้าสองเหรอ <laughs> หัวจะปวด แปดเจ็ดสองเถอะเนาะไม่ต้องแปดเก้าสองแปดเจ็ดสองนะครับขอให้ออก แปดสองเจ็ดนี่แหละแปดสองเจ็ดนี่แหละเออ นี่แหละแปดเจ็ดสองเจ็ดเนี่ยครับแล้วก็หนึ่งศูนย์นะครับขอให้โชคดีกันสวัสดีครับ